อ่าสวัสดีครับนาทิตย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ FC หมอรวยและแม่ตุ้ย
ค่ะ
เออ
อืมมื้อนี้ได้ไปตามหน้าหน้าเลขหลวงปู่เนาะเอาเว้ามาก่อนเจ้า
โอ้เออ เอา เอาหันมีมันมี FC ว่าสิโอนให้เพิ่นได้เนาะหันเนาะ
มี
แต่ว่าท่านได้เบิ่งอยู่ท่านได้เบิ่งบัญชีอยู่
บอกให้เราฟัง
เออ FC ว่าโอนมาอีก500คะแนนว่าซั่น
อืม อืม
คุณคุณหยังก็เหรอเห็นเพิ่นแต่ว่าท่านตรวจท่านตรวจสอบบัญชีดอกแต่สิอ่านสู่ฟัง
เพิ่นถึงราชตาว่านบ่
อืม จากมาแล้วถึงตัวไหนหมู่บ้าน
อ่าลาวสตาร์เข้าเมื่อวานบ่
อืม
แม่น46เด้
จ้ะลาวสตาร์
เออเพิ่นโอนมาให้กำลังใจอาทิตย์แน่ซั่นเออสัก 500 ซั่น
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆแม่น
ครับหมู่บ้านเนาะ วัดก็มีท่านได้ใส่เดี๋ยวโอนไปพร้อมกัน
ครับบ่เป็นหยังดอกครับ
เนาะก็มีคุณอุ๋ยเนาะปาลิสาเนาะมอบเป็นน้ำใจอาทิตย์ 500
อืม อืม สาธุ
ผู้เดียววัด500เท่าไหร่อยู่ผู้หนึ่งแม่นว่าวัดมีเด้เนาะผมบอกเจ้าเด้เนาะ
แม่นแม่นจะบอกกันแล้วว่าแม่นคนละมือเมื่อวานต่างหากมือนี่มือมื้อนั้นต่างหากเมื่อวานที่เจ้าสัมภาษณ์นะ
คนละมือมั้ง เจ้า เออเออเอา
อืมที่เล่าพัฒนาคือเมื่อวานนี่เล่าสตาร์มั้ง
อืมคนละเหลี่ยมไหมใส่คนละเหลี่ยมอ่ะเนาะ
อืม
เอาตามนั้นแหละครับก็มีสองท่านเนาะ
ครับสาธุขอบคุณนะขอให้โชคโชคมันหมานเด้อ
อืม เนาะ
ที่หมอรวยก็ได้
ครับผมขอบคุณหลายๆนะที่เดี๋ยวนะทางว่าแปลงปั่นว่านเขาราชการวะ
อืมเข้าลาวสตาร์เมื่อวาน
แม่น
หกสี่
แม่น
ครับมื้อนี้อาทิตย์ฝันไปนะอาทิตย์หรือเป็นเลขหลวงปู่
เรียกหลวงปู่เรียกข่อยก็แต่มื้อวานนี่แหละยาวเลย
โอเค อ
แม่นื
ม
ที่ให้ไปเมื่อวานนี่แหละ ออกสามหกสี่นั่นแหละตั้งแต่เมื่อวานกับวันอิหยังก็กับวันสามสามเก้านั่นแหละ ที่เลขจุดธูปเพิ่นนะ
อืม
ก็บ่ได้ฝันอิหยังเลยเมื่อคืนนี่ก็ได้มีจริงๆเลย
ให้ไปแล้วเนาะเด็กนาทิตย์บ้านเนาะ
สงสัยเพิ่นสิหายเออเออเพิ่นสิหายไปแล้วละมั้งเลขเมื่อวานแหละ
แต่ว่าวันนี้เป็นเลขหลวงปู่บ้านเนี่ย
นำไปอีกนะแม่เลขหลวงปู่เพิ่นเขียนให้สามตัวแข็งๆ
เอานาทีตัวใดก่อนว่า FC ฟังก่อนเดี๋ยวเพิ่นลืม
ไอ้ของข่อยเด้อสามหกสี่
สามหกสี่
แม่นที่ข่อยฝันนะ
แล้วก็จุดทูบได้สามแปด
ไอ้สามสามเอ้ยสามสามสาม
เก้า
สามปีบ่แม่นสามเก้าแปด
บ่แม่นเดะสาม
แหม่สามแปด
สามสามเก้า
สาม
เก้า
ดิ
สามแปดเก้า
เออสามแปดเก้าเออสามแปดเก้าจุดทูปเมื่อวานสามแปดเก้าแมน
แต่ว่านานา นาทีนั้นเบิ่งผิดเป็นสามสามเก้าเห็นปะ
สามสามเก้าแม่นบ่
แมนแต่ว่าไปเบิ่งกะคักห้วยมันสามแปดเก้า
อื
อืม
มเอาผู้ใดได้ยินคลิปนี้ผู้ใดอยากมักเลยอาทิตย์ก็ลองมาเด้อนะครับ เป็นเลขความฝันสามหกสี่
แมนแมน
เลขทูบสามแปดเก้า
อืม
แมนครับ
เอามันนี่มันเป็นเลขหลวงปู่แท่นเนาะมาเลยเนาะมื้อนี้
อืม แมนหลวงปู่ของหลวงปู่เพิ่น
ไปหาเพิ่นเพิ่นว่าได้หลวงปู่ฝันบ่
แม่นเพิ่นฝันเกี่ยวกับได้เงินได้ทองนี่ละมั้งนะว่าฝันได้เงินก็บ่ค่อยพลาดดีหรอกว่าเพิ่นว่า
เด้ โอ้ฝันได้เงินบ่
อืม แม่นเพิ่นฝันได้เพิ่นฝันได้เงิน ได้เงินเท่าไหร่ห้าเท่าไหร่ว่า253บาทเอาสิเด้อเพิ่นว่า
อืม
สองร้อยห้าสิบสาม
ต้องหาถามเพิ่นบอกว่าเป็นเด็กหยัง
อืมเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็รู้ตัวเพิ่นเป็นจังได
อ๋อไปได้เบิดเนาะเพราะเทียเนี่ยก็รับพัฒนาเนาะ
แม่นไปได้รอบ
รับสตาร์รับพัฒนา
แม่นแท้ๆเราพัฒนาแม่นของเพิ่นให้253เด้อเพิ่นเอามาฟันว่าเขาเอาเงินมาให้ว่า
เออเอา ให้ไปฮอดได้ฮอดน้อยเด้อเนาะ
เขามาถวายเงินให้ 253บาทแม่นของเก็บเบิ่งเอาตีเอาซั่นแหละ
อืม อืมอืม
ของหลวงปู่เด้อมื้อนี้เด้อฝาก FC ติดตามเบิ่งเนี่ย
ครับผม ครับ
พิจารณาเบิ่ง
ของ
ของเพิ่นเพิ่นให้สามตัวนี่แขนดอก2
อืม
253
ครับ แต่ว่าของปูระวังกันหน่อยเด้อให้มีสามมาเป็นแปด
แม่นสามนี่เป็นแปดเด้อ
ทุกครั้งเลยเนาะ
แม่นแม่นของหลวงปู่สิเป็นจังซั่นล่ะ
อืม ทุกครั้งเลยสามเป็นแปดรถ
บางเที่ย แม่น
อืมนะสิกันแนะนำแปดกันสามเป็นแปดให้พร้อมเลย อืม
แม่นการมันเลยเพิ่นบ่หลายมีสามตัวดอก
ครับส่วนใหญ่มักเป็นแปดมามีสาม
แม่น
อืม
ลองเบิ่ง53 52ตัว
เออ
ให้ว่าซั่น
ครับผม
53 52 32มันตัวเลขเป็น
อืม
แค่นั้นแหละหางสามหางกันเนี่ยไอ้สามตัวเนี่ย
โอ้ยเพิ่นเพิ่นบอก ให้วงตัวใดบ่นาทิตย์เพิ่นบอกบ่
บา มันเป็นมาหาสามหาสองว่านะว่า
อืม
สองห้า
สองตัวนี่แหละ
ครับผม
อืม
มาซ้ำนี่เนาะ
แม่นเพิ่นให้ซ้ำนี้แล้วเที่ยวนี้เพิ่นให้รอตามเพิ่นเบิ่งนะไปรอบโลกคือกันเรียกหลวงปู่ก็ได้
อืม ครับอ๋อพี่น้องพูดเลย
ไปทั่วที่ทั่วแดนนี่เรียกเพิ่นก็ได้
ครับ ของนาทิตย์เนาะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวสิไปเบิ่งบัญชีให้ว่าเงินเขาไป
ครับผม
ถ้าเขาแล้วเดี๋ยวโอนให้เด้อนะครับอาทิตย์มื้อนี้ล่ะ
ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ
ทั้งสองท่านเลย
FC ก็ได้ครับ ผมขอให้เจริญขอให้โชคให้มาเด้อมื้อนี้ก็ได้กับเราพัฒนา
ครับผม
364นั่นละนี่นะรอด
อืมของอาทิตย์เนาะสามหกสี่
แมนของข่อยละ364แมน
อันนี้เป็นหลวงปู่เนาะ หลวงปู่สองห้าสามทัดให้หาสองหาสามสองสามนะตัวเลขปู่สามมักเป็นแปดเลยลงเป็นห้าแปดเออห้าแปดกับสองสามสองแปด
แมน แมน
ค่ะ
แมนลองเบิ่ง
สาม
ตัวกัน
เบิ่งเพิ่นเบิ่ง
สามเป็นแปด
เมียนเลขปู่เลยสามมักเป็นเลขแปดตัว
แมน
หลายเทียต่อหลายเทียเด้อ
เรามักพอเออ สังเกตแล้วแม่นอยู่ก็หมอรวยสังเกตนี่เลขเสาเป็นสามมันสิแปดเป็นแปดมันดิ
สามน้องได้เป็นแปดเท่านั้นไหม
เออแม่น
อืมให้ดีๆนะกันน้ำหาแปดหาแปดสองแปดน้ำเนี่ย
แม่นครับเลขสำนั้นล่ะเพิ่นให้สามตัวละสองห้าสามนี่ละว่าว่าของเงินใหม่สองร้อยห้าสิบสามบาทนี่ละว่าว่าห้อยว่าว่าสิฟันเลขบ่ว่าเพิ่นว่าเนาะ
อืม อืม
อืมว่าสิแม่นตัวหลวงปู่เลขสิออกมื้อนี้แม่นซั่นดอก
ครับผมให้โชคดีไม่ใช่กันเนาะ
ก็ ครับผม
สำหรับในทางหลวงปู่นะครับ มาเลยกับตามให้คือเอาเรื่องอาทิตย์ อาทิตย์ก็สิมีสองตัวเลขเนาะมีหนึ่งเลขปู่ก็เลขฝันเพิ่นนะครับ
แม่น
ฝันเพิ่นก็ลงไปตั้งเมื่อวานแล้วล่ะ
แม่น
ค่ะ ของเพิ่นลงแล้วเนาะลงเป็นลาว
ลงในมื้อวานแล้วแม่นแม่น
ลงเป็นล่าวว่านแต่ทั้งไทยทั้งลาวทั้งทั้งลาวสตาร์พุ่นล่ะนี่ได้เบิด
จ้าลงไปแล้ว ค่ะ
ครับ
ให้ยังมักอยู่กับตามลาวมื้อนี้พร้อมอืม
แม่น แม่นตามเบิ่งนั่นแหละ
แต่ว่าเรียกหลวงปู่นี่ย้ำน้อยๆเลยลืมตัวล่ะ
เลข
มันเคยไปลาวสามัคคีเด้
แม่น แม่นไปถึงลาวสามัคคีพร้อมเลยเลขหลวงปู่
อืม คือเออ เออกับพิจารณาเอาเนาะนะครับอืม
ครับ
เฮากับจะสิว่าจังไดมันไปสัตว์อีหลีก็เห็นแม่นอีหลีนะ
แม่น
อืม
ไปสองสามสี่เที่ยถึงลาวไปออดรอดเด้อเด้
เออเคยไปเล่าวพัฒนา
พุ่นแล้วฮอดลาวแม่นไปหยุดลาวพัฒนาลาวสามัคคีพู้นแหละ
สามัคคีพุ่น อืมเคยเห็นนะพี่น้องผู้มักเดินสายก็พิจารณาเอา
แม่น
เลือกแต่ลาวสามัคคี
ครับผม
เมื่อเมื่อร้อยแปดศูนย์กับสี่ศูนย์มันก็บอกแปดศูนย์มัน
อืม
ลาวสามัคคีบ่
เออแม่นบอกหลายเฮียเห็นอยู่เด้อืม
แม่น อืมแม่น
แต่ว่าที่แน่กันซิมลาวสตาร์ก่อน
ส่วนมากจะเล่นแต่ลาวสตาร์
แม่น 253แล้วแม่น253สิ้นแล้วถือเขาลาสตาร์อยู่
อืม
แม่นอยู่จ้ะ
ที่หลวงปู่ก็ได้
แม่นแม่นอ่ะ
สิลองเบิ่งกันนะลาวสตาร์
อืม อืมเมื่อวานมันตัวเดียวบ่ล่ะยายตัวเดียวบ่ซั่น
จะ
อ้าเมื่อวานบ่ได้ซื้อบัตรมาเบิ่งแหมว่ะ
ออก
เขาออกลาวสตาร์เสยมื้อใดบ่สนใจมันออกเลยมื้อใดซื้อคักๆคันบ่ไป
เออสี่เออสี่หกห่วงว่านเนาะ
อา
อืม
เบิ่งอยู่ว่าแหมมันออกลาวสตาร์
ก็คือที่ได้ว่านั่นหาซื้อบ่ได้วะ
เป็นหยัง
เข้าบ่ได้
เอ้าคือหาซื้อบ่ได้
เออเออ
อ๋อเข้าหม้องหั้นบ่ได้
เออเดี๋ยวต้องว่ากันไหมเอาเอาจบๆกันมานำในทางนาทีเด้อนะครับ
แม่น ครับครับครับผม
กับหลวงปู่
ครับผม
วันนี้หลวงปู่ไก่มาสองห้าสามห้าสองห้าสามสองสามการแน่คือห้าแปดกับสองแปดเลยหลวงปู่มักสามมักเป็นแปดก็ขอให้โชคดีไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
การเดินทางหลวงปู่ในวันนี้เด้อนะครับขอบคุณอาทิตย์หลายๆที่แบ่งป
ครับ คัรับผม
นนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าจะเครียด.
ค่ะ